ในฐานะผู้ผลิตธนบัตรได้คิดค้นและพัฒนาลักษณะต่อต้านการปลอมแปลง เช่น ลายน้ำ และสัญลักษณ์พิเศษใส่ไว้ในธนบัตรทุกฉบับ เพื่อให้สามารถตรวจสอบว่าธนบัตรนั้นเป็นของจริงหรือปลอมได้ง่าย ทว่าจุดสังเกตต่างๆ เหล่านี้จะไม่เกิดประโยชน์เลย หากธนบัตรมีสภาพเก่า หรือชำรุดจนไม่สามารถสังเกตได้ จุดสังเกตที่มีบนธนบัตรจึงไม่ต่างอะไรกับไม่มีทำให้เราไม่สามารถแยกแยะได้ว่าธนบัตรฉบับนั้นเป็นของจริงหรือปลอม ดังนั้นการใช้ธนบัตรอย่างไม่ดูแลรักษา จนธนบัตรมีสภาพเก่าชำรุด จึงอาจส่งผลเสียที่กระทบต่อตัวเราเองได้มากกว่าที่คิด และเป็นเหตุผลที่จำเป็นจะต้องมีการทำลายธนบัตรสภาพเก่า หรือชำรุดออกจากระบบ เพื่อตัดตอนเส้นทางการแพร่กระจายของธนบัตรปลอมนั่นเอง ยิ่งจำนวนธนบัตรที่ต้องทำลายมีมากเท่าไหร่ การพิมพ์ธนบัตรใหม่ขึ้นมาทดแทนก็ย่อมมากขึ้นเท่านั้น ผลเสียที่ตามมาก็คืองบประมาณของชาติก็จะถูกใช้มากขึ้นตามไปด้วย และยังเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อม เพราะกระบวนการผลิตและทำลายธนบัตรในแต่ละปี จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามากขนาดที่ว่า ถ้าใช้ป่าไม้ 100 ไร่ช่วยกันดูดซับ ยังต้องใช้เวลามากถึง 50 ปีกว่าจะหมด หากสนใจอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับธนบัตรไทย สามารถเข้าไปดูได้จากเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย